สวัสดีครับผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ ก็คลิปนี้มาพบกับ FORTUNER 2.4 นะครับเพิ่ม ตัว รุ่นขึ้นมานิดนึงครับปกติก็จะเป็นตัวเกรด G หรือเกรด S อันนี้ก็ จะเป็นเกรด V นะครับ 2.4V นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับราคาปัจจุบันก็คือ 1,612,000 นะครับสำหรับคันนี้ ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะครับมาดูกันว่าซื้อเป็นเงินสดได้อะไรบ้างจากคันนี้นะครับราคา 1,612,000 นะครับจะเพิ่ม จากตัว ขับเคลื่อน2ล้ออยู่ 70,000 นะครับมาดูกันว่าได้อะไรกันบ้างนะครับด้านหน้านะครับผมก็คือจะเป็นไฟหน้าก้างปลา Legender นะครับพร้อมกับตัวปรับ5ระดับแล้วก็ชุด GR โทนดำนะครับกรอบไฟตัดหมอก GR ช่องลมหน้า GR Sport นะครับผมพร้อมเพจ GR แล้วก็โลโก้แก้ว GR นะครับผมอันนี้ก็คือแพ็กเกจด้านหน้าที่เราจัดให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าชอบโทนดำนะครับให้ดุดันนะครับด้านข้างก็คือ จะเป็นตัวล้อนะครับล้อก็คือจะเป็นล้อขอบ 20 นะครับลูกค้าเลือกลายได้ลายจะเลือกเป็นลายไหนก็ได้นะครับที่อยู่ในแคมเปญก็คือผมจะให้อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับก็คือแถมให้ลูกค้าแล้วก็ยางนะครับยางโตโยไทยอันนี้ก็คือลูกค้าเพิ่มส่วนต่างเข้ามานะครับผมก็ส่วนต่างราคายางก็จะขึ้นกับลายล้อที่ลูกค้าเลือกด้วยนะครับแต่ว่าตัวล้อขอบ 20 ก็คือผมแถมให้กับเส้นยางมาตรฐานให้อยู่แล้วนะครับผมมาดูกันต่อเลยนะครับผมอันนี้ก็เราทำนะครับอัปเกรดเป็นสีหลังคาดำนะครับงานมาตรฐานจากโชว์รูมโตโยต้านครธนนะครับผมตรงนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานอายุงาน ยาวนานกว่าที่เป็นแบบแรปหลังคานะครับแรปหลังคาก็คือ มันจะ เรียกว่าอายุงานใช้งานสัก 2-3 ปี 4-5 ปีอย่างเงี้ยแล้วแต่การดูแลมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับซึ่งค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนก็จะสูงกว่าค่าติดฟิล์มอีกอันนี้คือส่วนใหญ่งานผมก็คือจะเป็นงานที่ทำสีให้นะครับเพราะว่าใช้กันยาวๆนะครับผมตรงนี้นะครับ แบบอันนี้ส่วนด้านข้างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าชอบความเป็นโครเมียมก็มือเปิดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนถ้ามือเปิดลูกค้าอยากได้เป็นโทนดำก็จัดให้ได้นะครับผม ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนมีแต่ diffuser ล่าง GR Sport นะครับผมพร้อมสัญลักษณ์ Sigma 4 นี้เราคงไว้นะครับผมแต่ว่าผมก็ย้าย เพจ GR Sport ไปติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อความไม่เหมือนใครนะครับขับไปไหน ใครๆก็สะดุดตาแน่นอนว่า เอ้ยทำไม GR มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เป็น ทิศทางใหม่ที่ติดให้ลูกค้านะครับผมเพราะว่าไม่อยากดึงไอตัว Sigma 4 ออกนะครับ อันนี้ก็คือตัว 2.4 Leader V นะครับผมราคา 1,612,000 นะครับ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time นะครับ ลูกค้าชอบในสไตล์สายลุยก็เลยเลือกเป็น ตัว รถที่ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเพื่อไว้สำหรับออกแคมปิ้งอะไรได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตัวปรับระดับที่ติดให้นะครับ ตัวปรับระดับที่ติดให้ ส่วนตัว V Option ที่มาจากโรงงาน หลักๆ ก็คือมีกล้องรอบคัน 360 องศานะครับผมแล้วก็ตัวไฟส่องพื้นตรงนี้ครับ ไฟส่องพื้น กระจกนะครับ กระจกตัดแสงออโต้ที่จะมากกว่าตัว G นะครับ กระจกตัดแสงออโต้แล้วก็ตัวไฟเพดานนะครับ จะเป็นแบบ LED นะครับ สีจะคนละสีกับเกรด G นะครับผม อันนี้ก็ตัว ถ้าไม่สังเกตจริง ๆ ว่า ตัวนี้จะมีไฟส่อง เขาเรียกว่ากระจกแต่งหน้าสำหรับลูกค้าด้วยครับ ถ้าเป็นเกรด G จะไม่มีนะครับ เกรด G มีข้างเดียว นะครับ อันนี้ก็ตัว V ที่เล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยครับ ไฟตรงนี้ที่เกรด V มีแต่เกรด G ไม่มีนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้ Cruise Control จาก โรงงานแต่ว่าจะไม่มี Adaptive นะครับเป็น Cruise Control มาตรฐาน พวก Paddle Shift อะไรก็ มันเหมือนกับเกรด G นะครับ แต่สิ่งที่ตัว V เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น detail ภายในมากกว่าครับ ส่วนภายนอกเนี่ยถ้าไม่สังเกตจริงๆนะครับ ก็จะไม่ต่างกันนะครับ ยิ่งเราแต่งมาเป็น GR Sport แล้วจะไม่ต่างกันนะครับ อันนี้คือเป็นรถเงินสดว่าลูกค้าได้อะไรนะครับ แต่ว่าถ้า ลูกค้าเลือกเป็นลักษณะของ Finance นะครับผมก็จะมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับต่ำสุดตอนนี้ก็สามารถถ้าลูกค้าเอารถเดิมๆเลยนะครับ สามารถใช้ ดอกเบี้ย 0%ได้นะครับ มาตรฐานเริ่มต้น 4 ปีนะครับ ดอกเบี้ย 0% 4 ปีนะครับ จัดให้ แต่ว่าถ้าลูกค้าเอาดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ก็ ต่ำสุดพร้อมเราแต่ง GR ด้วยก็จะอยู่ประมาณ 0.44 นะครับ ผ่อนยาวๆนะครับ ดอกเบี้ยต่ำสุดตอนนี้นะครับ 84 งวดนะครับ ก็จะอยู่ต่ำสุดนะครับ ที่รวมโปรโมชั่นทุกอย่างที่ทำให้ลูกค้าได้ก็อยู่ประมาณ 1.85% นะครับ 84 งวด ดาวน์ 25%ขึ้นไปนะครับ ดอกเบี้ยต่ำสุด 1.85%พร้อมแต่ง GR Sport ให้เรียกว่าเป็นแคมเปญที่ดีที่สุดนะครับช่วงนี้นะครับ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมา ทำเอกสารการจอง หรือรับรถนะครับมีเรื่องไฟแนนซ์มีบริการถึงที่บ้านที่ทำงานต่างจังหวัดได้นะครับถ้าไม่ส่งมารับรถก็สามารถใช้บริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านได้เรียกว่าเรามีแคมเปญมีโปรโมชั่นตอบโจทย์ลูกค้าในการใช้รถทุกรุ่นนะครับของ Fortuner หรือว่า Toyota ทุกรุ่นนะครับมีรถเก่าก็มา turn ได้นะครับรับ turn ครับราคาไปด้วยกันได้ก็สามารถ trade in ได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ผู้จัดการพิเชษดูแลเองนะครับตั้งแต่การ ส่วนใหญ่ก็คือจะดูแลเรื่องการตกแต่งรถนะครับดูแลความเรียบร้อยของรถนะครับดูแลเรื่องไฟแนนซ์นะครับทำให้ลูกค้า รวดเร็วแล้วก็ทำให้ลูกค้าผ่านได้ง่ายนะครับพวกนี้เรื่องไฟแนนซ์ไม่มีปัญหาผู้จัดการพิเชษดูแลด้วยตนเองนะครับและเรื่องการตกแต่งรถก็ดูแลด้วยตนเองนะครับพร้อมทีมงานที่มีคุณภาพตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะครับรถโตโยต้าสามารถเข้าศูนย์ได้ทุกที่นะครับทั่วประเทศนะครับผมตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงลูกค้าบางท่านยังเข้าใจว่า ถ้ามาออกที่โตโยต้านครธนที่กรุงเทพจะต้องมาเข้าศูนย์ที่กรุงเทพอย่างเดียวไม่ใช่ครับก็คือโตโยต้าเขาจะมีระบบ online service ครับรถสามารถเข้าได้ทุกที่ทั่วประเทศครับไม่ต้องกังวลครับประกันภัยเราก็แจ้ง cover คุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งให้กับลูกค้านะครับก็คือสามารถเคลมได้ทุกอย่างที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับก็ อยากให้ลูกค้า รายละเอียดอยากให้ลูกค้าทักทายมานะครับในช่องทางโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับหรือว่าใน Line Official นะครับที่ขึ้นในหน้าจอให้หรือว่าโทรไม่ทันใจก็โทรมาได้เลยนะครับยินดีให้ข้อมูลตลอดเวลาโทรมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบกับ Leader V 2.44 x 4 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมสวัสดีครับ